กัน
อ่าแฟนๆก่อนนะพี่คิดพี่สิงห์คิดก่อน
เดี๋ยวนะ ในแง่ไหนครับ
ไม่ไม่อันนี้เป็นคำถามกลางๆเลยขึ้นอยู่กับการจินตนาการเราต่อ
เอ้า แล้วแต่เลย
อารมณ์ไหนเราทำงานกับไหนต่อเราก็สามารถตอบอันนั้นได้ค่ะอ่ะเราเรามาดูแฟนๆก่อนว่า
ทีมงานผมบอกว่า
รู้สึกยังไง เมื่อได้รับคำเชิญไปโหนกระแสอุ้ยได้เจอพี่หนุ่มกรรชัย
ฮะ
ได้ได้เจอพี่หนุ่มกรรชัย
ใช่ได้เจอพี่หนุ่มกรรชัยนะ
อ่ะแฟนๆตอบเสร็จแล้วนะครับถ้านั้นพี่สิงห์ครับ ถ้าคุณได้ถูกเชิญไปโหนกระแส คุณจะตอบว่าเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะถึงก่อนแล้วกัน
สิงห์ก่อนสิงโตครับ
คุณหลั่นล้ากับการออกโหนกระแสแล้วครับ
ผมเป็น ผมเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้มีอะไรผิดพลาดหนักถึงขนาดที่จะต้องไปออกโหนกระแส และต่อให้ต้องไปออกจริง
อ่ะ
fact มันก็คือ fact
นี
อ่า
่
เราไม่จำเป็นต้องมีอะไรต้องกลัว
อ่าเหมือนที่
ไปดูคนวาวุ่นครับ
ต้องมีทำผิดบ้างล่ะ
มันต้องมีสักเรื่องนะ
มึงต้องมีส่วน
เออเออ
อะไรอย่างงี้อ๋อไม่ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าว้าวุ่นเพราะว่าจริงๆคือเป็นแฟนรายการมากๆเลยครับ
อ่า อ่าอ่า
ครับ
ดูทุกตอนดูแบบไม่เคยพลาดเลยแล้ว แล้วเหมือนมันมันไม่ได้แค่ว่าเราทำอะไรดีหรือ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ไม่ มันเป็นการถามของเขาด้วยอะไรเงี้ย
อืม ใช
ใช่
่
ใช่บางทีคือถามเพื่อเพื่อแค่อยากให้เราอะตอบในแบบที่ปกป้องตัวเองและและ
ใช่
อืมอืม
และความจริงแหละ แต่ว่าบางครั้งเรากลัวคำถามตรงๆ
เออเออ
อ่
มากๆเฉยๆใช่ใช่
อ่
า
ใช่
ผมถึ
า
อ่า
งจอยมากเพราะบางทีเราไม่ได้อธิบาย เมื่อมีคนถามเราถึงจะได้อธิบาย
อ๋อ
น่าสนใจ
เฮ้ยน่าสนใจ
ผมถึงชอบจอยผมจอย
เดี๋ยวพี่บอกพี่หนุ่มให้
ฝากแคนบอกพี่หนุ่ม ว่าไม่เพราะว่า
พี่พี่
ไม่เอานะ
บางทีพี่แคนจัดโหนกระแส
ไม่ไม่ไม่ไป
น้องน้อง
แคนแบบพี่หนุ่มอยู่แล้ว
น้องผมคนนึงอะเขาบอกว่าอยากมาสัมผัสการนั่งบนเวทีโหนกระแส
ใช่ ใช่ใช่
สักครั้งหนึ่งเออ
ผมต้องถามผมถึงต้องถามกันไงว่า ในแง่ไหนครับ
อ่าโอเค
อ่ะดูแฟนๆหน่อยดีกว่า
คิดว่าทีมภรรยาตอบอะไรครับ
ผมว่าน่าน่าน่าจะ
อุ้ย
น่าจะมาทางฝั่ง
อ๋อ
panic
anxiety ใช่ไหม
นี่ไงมาทางน่าใช่ปะนี่
อุ้ย
นี่
นี่
โอเค
เฮ้ย
แน่นอน
เฮ้ยยังมีคนถูก นะ มีคนถูกอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์
anxiety fear แล้วก็มีคนหลั่นล้า
มีหลานล้าอยู่เหมือนกัน
โอ้แต่ anxiety 55%เลยนะ
ใช่ แล้วก็มีคนเขินอาย ถ้าหากจะได้ไปออกรายการโหนกระแส
เป็นไปได้เป็นปกติ
พวกเธอก็ทำอะไรมาเยอะเหมือนฉันใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า
เราถึงไปในทาง 55%ใช่ไหม
โอเค น่าจะ last question เนาะพี่พี่แคนอีกอันหนึ่งถูกไหมครับ
โอเค อันสุดท้ายนะครับ โอเค เมื่อคุณนัดเพื่อนสิบโมง แต่คุณตื่นสิบโมง
อ่าแฟนๆก่อนนะ
เออ
ให้พี่พีชพี่สิงห์คิดแป๊บหนึ่งแต่แฟนๆตอบก่อนครับว่าถ้าเรานัดเพื่อนสิบโมงแล้วเราตื่นสิบโมง feeling ไหนของเราจะทำงานคะอ่า emotion อ่ะทีนี้มาพี่พีชพี่สิงห์ครับ
ครับครับ
ได้คำตอบไหมถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
มาเลย
สองอันเลย
อุ้ยอ่ะมีตัวหนึ่งเหมือนกันกับอีกตัวหนึ่งแตกต่างกันอ่ะพี่คริสก่อนบ้างครับ
เออเออเออยังไงเนี่ย
อ่าเป็นคนค่อนข้างซีเรียสเรื่องการนัดเวลา
เออ
อ่
มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
า
เพราะว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ชัวร์เนี่ยจะปฏิเสธว่าไม่ไปเลย
อืม
แต่ถ้าตกลงแล้วจะจะไม่ค่อยอยากให้เกิดปัญหาแบบนั้น
อ๋อ
อ่าฮะ
ว้าวุ่นแน่นอนฮะ
มาวุ่นแน่นอนนะ
อ่าแล้วก็ซาบซึมเลย
อ่ะ
อืม
พี่คริสเอ่อพี่สิงห์ตอบ anxiety กับเข นอาย
เพราะว่าสิ่งจะเป็นคนแยกตรงที่ว่าพอเป็นงานอะจะพยายามมาตรงเวลาหรือก่อนเวลา แต่เวลาเพื่อนนัดอะมันจะมีคอมเมนต์จากเพื่อนว่ามึงเวลากระเทยมาก
เวลากระเทยคือจะ
อ่า
ก็คือ late ไปประมาณชั่วโมง
จริงเหรอ
อะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหมดครับแต่ถ้าเกิดว่า
งั้นพี่ว่าจริง ๆต้องหยิบอันนี้ปะ anxiety กับ joy
เออทำไมอ่ะ
ไหม
ไม่มันมันก็อายแหละเขาคือคือหมายถึงว่าเราไม่ได้เราไม่ได้
ไม่ได้อยากเลท
เราไม่ได้ late ไปชั่วโมงขนาดนั้น หมายถึงว่า
อ่า
ถ้าเกิดว่ามันนัดกันจริงๆอ่ะคือเราว่าเราสายแล้วบางทีเราสายสิบห้าที
อ่า
ยี่สิบนาทีอะไรเงี้ย
ก็จะมีมุมแบบเขินๆหน่อย
อ่
ใช่แต่ประเด็
เขินๆหน่อย
า
นคือพอไปถึงกลายเป็น anger เพราะว่าเพื่อนสายกว่าสายชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
เอา
อ๋
นั่งอยู่ข้างบนนั่นเลย
น่า
อ
ที่มาสาย
น่า
ใช่
ครับผม
แต่ว่าคริสใส่ไหมถ้านัด
ปกติอย่างถ้าเมื่อคืนไม่สาย
อ่ะ
ห้านาทีคือ
เฮ้ยผมตรงต่อเวลามากนะผมบอกห้านาทีแล้วห้านาทีจริงๆ
ห้านาทีห้านาทีเป๊ะ ห้านาทีห้านาทีเป๊ะ
ใช่ห้านาทีแล้วห้านาทีเลย แล้วไม่ได้แบบนั่งดูเวลาด้วย
พี่คริสเป็นคนเป๊ะ อ่า
ในกลุ่มนี่คือในกลุ่มนัดสามทุ่มพร้อมพร้อมกันจริงๆห้าทุ่มกว่า
คือ ใช่
อ่า
แต่เล่นเกมฮะ เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
เล่นเกมเล่นเกมแก๊งเล่นเกม แก๊งเล่นเกม
เกมเล่นเกม
แล้วถ้าพี่คริสนัดพี่สิงห์แล้วพี่สิงห์มาสายแล้วเรารู้สึกยังไง
เอ้ย ผมสัมผัสยังไม่ได้เลยว่าเขามาสายตอนไหนใช่ใช่
ปกติจะไม่ค่อยสาย
เพราะว่า
จะเป็นอีก
อ๋อ
ส่วนใหญ่เจอกันในงาน
คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มมากกว่า
อ้าวรอรอรอ
อ่
ใช่ใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าผมอาจจะสายประมาณไม่เกินสิบห้าทีจะพยายามถ้าไม่มีอุบิเหตุจริงๆ
า ถือว่าโอเคมาก
ถ้าไม่มีอุบิเหตุจริงๆ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกไม่รู้สึก
ไม่ใช่เวลากระเทยใช่ไหมอ่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าพอผมมา เพื่อนมาสายกว่า
อ่า
มันก็เลยดูเหมือนตรงเวลาเป๊ะ
อ่ะดูเป็นแฟนหน่อยดีกว่า
ครับ
มา
นัดสิบโมงถ้าตอบเฉยชิวนี่คือเอาเอาเฉยชิวเนี่ย
ไม่ใช่ชิล
ไม่ตอบว่าเฉย
เห็นเห็นคิดสิ่งเป็นคนยังไงครับ
เอออันนี้ไปบอกว่าเออก็ว้าวุ่น อ่า
อ๋อ
feeling เฉย
เฉยชิว
เขาตอบเลยเฉยชิว
ชิว feeling เฉยชิวประมาณว่า อ๋อ late
เฉยชิวเนาะ
โอเคมึงเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่ไงแฟนเราเป็นคนสบายสบาย
เออ โอเค ถ้าเกิดแต่ว่าเวลาแบบทุกครั้งที่คิดสิ่งมางานส่วนใหญ่เวลาถามว่ามากี่โมงก็เห็นมาล่วงหน้ากันหกเจ็ดชั่วโมงตลอดเลยนะ
จริง จริงเอาพี่สิงห์ไม่ใช่เพื่อน
อ๋อ กับเพื่อนๆของทุกๆคน
อ่
อ่
อ๋อโอเคครับ
า
าโอเค
อ๋อ แต่พอเป็นเป็นเป็นผู้ชายปุ๊บจะต่างกันเลย
อะไรนะครับ ขอขอชัดๆ เพื่อนกับผู้ชายต่างกัน
เพื่อนผู้ชายต่างกัน
อ่
อ๋อโอเค
ชัดเจนเนาะ
า
เลิศ
ชัดเจน
เลิศเลิศ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดตัวถามว่าถึงไหนแล้วตอบว่าไง
น่าสนใจ
ใกล้แล้วนี่คือความจริงเพิ่งออกจากบ้าน
พี่มินชอบความที่ทุกคนตอบพร้อมกันด้วย
นั่นน่ะสิ
แล้วเป็นคำเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะอ้าวโอเคแสดงว่าทีมนี้คำตอบมาคล้ายๆกันมากๆอ่ะถือว่าได้รู้จักกันนิดนึงนะคะ
อ่ะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ได้ได้ไปนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราให้ร่วมรีวิวภาพยนตร์ค่ะ โดยที่มีแฮชแท็กพิเศษนะคะ แล้วก็ระบุเลขที่นั่งนะ แล้วเดี๋ยวพอตอนท้ายเกมเดี๋ยวพวกเราเลือกคนที่ได้โชคดีได้ตุ๊กตาไป
ครับพี่มินครับ
ได้
ต้องบอกเลยว่า
ตัววาวุ่นยังเหลืออยู่ไหมครับ ขอวาวุ่นสักตัวได้ไหมฮะ
เออ
เดี๋ยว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 คิดหาให้เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ามันโซเอาอย่างรุนแรง
รู้สึกว่าชัดเจนมาก
โอ้
มากวันกันข้างล่างนะคะ
อืมอ่ะ
โอเค ใครจะเล่นก่อนระหว่างพี่กับพี่สิงห์
ได้หมดเลยครับ พี่สิงห์โอเค
เนี่ยผมอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ไงผมก็เป็น
เหรอ
อ๋องั้นตอน
พิธีกร
อ่าโอเคเลือกก่อน
นี้ พิพิธีกรช่วยสลับก่อนครับ
คริสก่อน
เพราะพี่คริสอ่านเห็นอันนี้ไปแล้ว อ่า
อ่า
เดี๋ยวให้พิธีกรสลับก่อนนะคะ
ผมจะไม่ทำให้ anxiety ทำงาน ผมจะชิล
เราจะใช้แบบ
อ่า
ชิล
สติเต็มที่
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่มินว่าเอาทีมพี่คริสขึ้นมาก่อนเผื่อ
เชิญทีมคริสมาเลย
เผื่อพี่คริสอยากแบบนัดแนะอะไรหรือเปล่าอ่า
เอาเผื่อ brief เผื่อ brief งาน
ทีมพี่คริสเชิญเลยค่ะ
เชิญทีมคริสเลยครับ มาเลยฮะ
อ่าเฮ้ยแต่